ไม่ลาวเพราะหัวขอเราเอาควายเข้านาโคคือคอขันละคาขอบเฟ้อ ใจก็ จะใช้ดีชอสีดีดาชอชาวีนี โชลา จึงคือเชยคู่กันชอดีโชภาสตาชวงกา สถาข้ามาเรามาโทนาค่ะเราผู้เท่าเดือ ตอนนี้ไม่มองตอนนี้ตอนนี้โอ ตอนตาตุอาชูเปคือพอหาหาอด
ทอโท
ถ้าถูกคนนี้เยอะ นั่นดู เขา ไอ้ที่ว่าไม้ทับถม บาตากลมผัดพืชทำละ ฟ้าตัว พอภาวะตา ภาษา ตา สภาเผากาบะมาคือข้าหน่อยจะเที่ยวใหญ่ทะลุไปไปทะเลใจยาแวโลดาจะลาลำใจจะสีหนวดมาชื่อลายตัว หีใช้ผ้า ลาลอยก็อาบน้ำ ก็เอ้ยกาไก่ไข่เดือดว่า อะไรเอาควายเข้า ก็เอ้ยกาไก่ข้อไข่ไม่เอาเอาหัวคอ เอาควายเข้านะเอาควายคือพระราคาขายว่า ไก่กาภาษาใช้